วันนี้เรามองออกไปในโลก เห็นสงครามหลายประเทศ มีทั้งการต่อสู้ทางการเมือง ความขัดแย้งของกลุ่มคน และการฆ่าฟันที่ไม่จบสิ้น เรารู้สึกหมดหวัง เพราะถ้าโลกยังร้อนระอุอยู่แบบนี้ ใจเราจะหาความสงบได้จากที่ไหน ในมหาสีหชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นกษัตริย์ผู้รักสันติค่ะ แม้ถูกท้าทายจากศัตรู ท่านไม่เคยเลือกใช้อาวุธตอบโต้ แต่ใช้ปัญญาและเมตตาจนสามารถยุติสงครามได้ โดยไม่เสียเลือดเนื้อ เพราะท่านเชื่อว่าการเอาชนะด้วยอาวุธ อาจทำให้ศัตรูล้ม แต่ไม่ทำให้ใจเขายอม การเอาชนะด้วยเมตตาต่างหาก ที่จะทำให้สงครามสิ้นสุดจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนว่า เวรไม่ระงับด้วยเวร แต่ระงับด้วยเมตตา หากโลกภายนอกยังมีสงคราม เราอาจควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในใจของเรา เราเลือกได้ว่าจะดับไฟหรือว่าจุดไฟค่ะ